ที่นี่ค่อนข้างวันนี้ค่อนข้างคนเยอะมากครับ และก็อย่างคือช่วงที่ผมมานี่ มาบ่ายๆคนเริ่มกางเยอะแล้วครับ ก็เลยไปกางด้านหลังครับ ก็ถือว่าโอเคครับบรรยากาศค่อนข้างใช้ได้ครับ เราวิ่งมาทางวัดพระฉายแต่ฉีกออกด้านด้านขวานะครับเราก็มาเสียค่ารถกับค่าคนเข้านะครับ ค่ารถคันละสามสิบบาทค่าคนเข้าคนละยี่สิบบาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งนะครับ มาเรื่อยๆครับเพื่อนๆตรงนู้นเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีคนกางเต็นท์ไว้วันนี้คนกางเยอะเลยนะครับโอ้โหแต่วิวสวยมากครับผมเองก็เพิ่งมากางเต็นท์ครั้งแรกที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะมีจุดให้เราได้กางเต็นท์ไหมครับ ก็ภาวนาอยู่ครับเพื่อนๆ แต่ว่าพอเราเข้ามาปุ๊บจะมีจุดที่เราจะต้องจ่ายค่าสำหรับกางเต็นท์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตรงนี้ครับ สำหรับจ่ายค่ากางเต็นท์ครับ เดี๋ยวถือโอกาสมาแต้มพาสปอร์ตได้ครับ ค่ารถเข้าอุทยานคันละสามสิบบาทนะครับ ค่าคนเข้าคนละยี่สิบบาทครับส่วนคนไหนถ้าจะมากางเต็นท์คิด คนละ สามสิบบาทครับ ส่วนบัตรสำหรับกางเต็นท์นะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตอนค่ำนะครับเพื่อนๆ ได้ที่กางเต็นท์แล้วครับเพื่อนๆขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนนะครับ ที่นี่ พื้นหินค่อนข้างเยอะครับเพื่อนๆเลยเอากราวชีตหนาๆมาครับ น่าจะรอดครับ กางเต็นท์เสร็จแล้วครับเพื่อนๆมีชายหญิงครับสะอาดดีครับ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดครับ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดครับ โอ้โหที่นี่มีอาหารขายด้วยครับเพื่อนๆราคาไม่แพงด้วยครับโอ้โหแจ่มเลย ตรงนี้จะเป็นร้านสวัสดิการนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้โหใช้ได้เลยครับ แล้วก็มีร้านกาแฟสดด้วยครับโอ้ใช้ได้เลยครับมีที่นั่งด้วยแจ่มเลยเพื่อนๆโอ้เยี่ยมเลยครับวันนี้มีคนมากางเต็นท์เยอะมากครับเพื่อนๆวิวสวยมากครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยครับ อากาศค่อนข้างใช้ได้เลยครับ นี่ครับ ผมมาช้าด้วยครับก็เลยได้ที่ลึกๆหน่อยยังดีโชคดียังมีที่กลางครับเพื่อนๆ บริเวณด้านบนนั้น เอ่อ ขอบอ่างไม่ให้กางนะครับ ให้กาง ด้านแถวนี้ครับ นี่เราเอาพัดลมตัวนี้มาเปิดครับเพื่อนๆ เย็นดีเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้ แจ่ม อีกอันหนึ่ง ใช้ดีเหมือนกัน แบต หมดเมื่อไหร่ก็เสียบ power bank เอา บางคนกางเต็นท์เสร็จแล้วก็พาลูกๆออกมาเดินแถวๆนี้ครับ บางทีก็มาปั่นจักรยานครับ มาชมปลานะครับ โอ้ ถือว่าบรรยากาศโอเคนะครับ ที่นี่ผ่านเลยครับ สวยจริงๆครับ ใช้ได้เลยครับ ตรงนี้พอเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเรามาเดินออกกำลังกายได้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีครับที่นี่ วันนี้ลานกางเต็นท์ค่อนข้างคนเยอะนะครับ มีเอาจักรยานมาขี่เล่นด้วยนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็กางได้นะครับ เวลามากางเต็นท์อุทยานผมจะเอารถเข็นมาด้วยนะครับ วันนี้แม่บ้านผมทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับเพื่อนๆ โอ้ยแจ่มเลย งานนี้ จะเหลือไหมเนี่ย รออะไรล่ะ ขอจัดก่อนครับเพื่อนๆ พอทานอาหารเสร็จแล้วก็นั่งสักพักหนึ่งครับ แล้วก็อาบน้ำครับเพื่อนๆ เวลาอาบน้ำแนะนำทยอยกันอาบนะครับเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นคิวยาวครับเพื่อนๆ บอกเลยครับ เพราะว่าคนเยอะมากครับ เตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอตกยามช่วงเย็นนะครับ อุณหภูมิก็เริ่มเปลี่ยนครับเพื่อน เดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำครับเพื่อนๆ บรรยากาศยามค่ำคืนครับเพื่อนๆ ตอนนี้ประมาณทุ่มทุ่มครึ่งครับ ถือว่าอากาศดีครับ พออาบน้ำแล้วก็ อากาศเปลี่ยนเย็นสบายเลยครับ ค่ำคืนนี้ หนาวแน่นอนครับ ตะเกียงวินเทจรุ่นนี้ใช้ดีนะ โทน โทนสีมันเวลาแบบเราเปิดช่วงเวลากางเต็นท์นะ โทนสีมันออกมาคลาสสิกมาก แล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าครับ ที่นี่ปลาเยอะนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ที่นี่ห้ามตกปลาเด็ดขาดเลยนะครับเพื่อนๆ อีกเรื่องหนึ่งครับเพื่อนๆ เรื่องการดูดบุหรี่นะครับ เออเขาไม่ให้ดูดในลานกางเต็นท์นะครับ แต่จะมีที่สำหรับให้ดูดบุหรี่โดยตรงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่ทิ้งขยะนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ ปลาเยอะนะเนี่ย ปลาเพียบเลย แต่ห้ามตกปลา บรรยากาศยามเช้าครับเพื่อนๆ เช้าๆ ส่วนมากก็ จะมีคนมาเดินออกกำลังกายแถวๆนี้ครับ ถือว่าดีเลยครับ แล้วก็โซนด้านนี้ ค่อนข้างเงียบสงบมากเลยครับ เมื่อคืนอากาศดีมากเลยครับ เย็นสบายเลยครับ ด้านนู้นก็จะมีคนมาขี่จักรยานด้วยครับ เช้าๆ อากาศดีจริงๆครับ นี่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาสามหลั่นที่สระบุรีนะครับ เมื่อคืน บรรยากาศดีมากครับ กางเต็นท์หลับสบายเลยครับเพื่อนๆ อุณหภูมิเย็น อุณหภูมิลดลง แล้วก็อากาศเย็นมากครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะมาเดินออกกำลังกายยามเช้ากันครับ ช่วงเย็นก็มีนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ช่วงที่ผมมากางเต็นท์นี่คนค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวานผมมาสองคน ค่ารถสามสิบ คนอีกสองคนเป็น อีกสี่สิบรวมเป็นเจ็ดสิบบาท แล้วก็ ค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาทเองครับ ที่นี่ห้องน้ำใช้ได้เลยครับ แต่ว่าก็ต้องแบบ ถ้าจะอาบแนะนำให้อาบ เอ่ออย่ามืดมากครับ ก็อาบประมาณสัก หกโมงเย็นหรือว่าห้าโมงครึ่งหรือหกโมงเย็นเนี่ยนะครับ ถ้าดึกมากแล้วคิวมันยาวครับเพื่อนๆ แต่ห้องน้ำสะอาดครับ บริเวณขอบอ่างที่ติดกับขอบอ่างนะครับ ห้ามกางนะครับ แต่ว่ากางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นด้านโซนด้านนี้นะครับ โซนด้านนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มีทั้งปลาทั้งเต่าเลยครับ เพียบเลยครับ มีเต่าด้วย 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 ชูหัวมา โอ้ปลาเพียบเลย นี่เต่าโผล่หัวมาแล้ว เดี๋ยวผมเตรียมตัวดริปกาแฟยามเช้าก่อนครับ หอม หอมดิ ชื่นใจ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเตียงก่อนครับเพื่อนๆ เอาลมออกครับ เช้านี้แม่บ้านจัดบะหมี่ลูกชิ้นครับ อื้อหือ แจ่มเลย เดี๋ยวผมเริ่มทยอยเก็บของขึ้นรถก่อนครับ โซนที่ผมมากางเต็นท์ตรงนี้จะเป็นโซนที่มีต้นไม้สูงนะครับ ก็เลยทำให้บังแสงอาทิตย์ได้สบายเลยครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยครับเพื่อนๆ อากาศก็เลยไม่ร้อนครับเพื่อนๆ เป็นที่สูบบุหรี่นะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำครับ ที่อาบน้ำเต็มครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำด้านในครับ มันเต็มนะครับ ที่อาบน้ำเต็มคนเยอะก็เข้ามาครับ ด้านในตรงนี้ครับ มันจะมีสะอาดดีเหมือนกันครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ